สวัสดีทุกคน วันนี้เราพามาเที่ยวที่เหมียวลี่ ซึ่งตรงนี้เขาเรียกว่าเกาะอี้ซัน ในส่วนของเกาะอี้ซันนั้นบรรยากาศร่มรื่นดีมากเลย แล้วระหว่างที่เราเดินไปเราเห็นร้านกาแฟมินิมอลเล็กๆร้านหนึ่ง เดินชมสวนพร้อมดูนกและก็กาแฟ ส่วนเราทางเข้าร้านกาแฟแอบเห็นนกจิ๋วตัวเล็กๆน่ารัก เราแอบชอบนะ ขนของเขาสีสวยมาก พอออกจากเกาะอี้ซันเราก็เดินทางต่อไปที่ไร่สวนกุหลาบ ซึ่งตรงนั้นเขาจะมีโรงงานผลิตสบู่กุหลาบครีมกุหลาบ เราก็แอบแวะถ่ายรูปกับสวนกุหลาบของเขานิดนึง ซึ่งอากาศตรงนั้นร้อนมาก พอเดินเสร็จก็แอบมีหิวนิดๆ เลยไปร้านอาหารร้านหนึ่งซึ่งไม่มีเมนู พอทานข้าวเสร็จเราก็เดินทางไปเที่ยวที่อุโมงค์รถไฟต่อ พอเสร็จจากอุโมงค์รถไฟเราก็แวะไปชมทุ่งนาที่เขียวขจีของเหมียวลี่ ที่นั่นน่ะเม็ดข้าวเต็มรวง ทุ่งนาเขียวขจีเหลืองทอง ทำให้เราคิดถึงยายตอนเด็กๆเลย